พี่น้อง ซื้อของมา ซื้อเห็ด เห็ดหอม ฝนก็ตก ฝนตกหิมะตกนิดหน่อยนะคะวันนี้อากาศเย็นเยือกเลย แวะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะซื้อของมา อันนี้
Telefon. Ja, Telefon.
อันนี้สไลด์ล้างชาม
Key. Ja, Key.
อันนี้อะไรนะ ลามนมแพะไง
Sour Cream. Thailand sagt Sour Cream.
Sour cream
Mhm. Österreich sagt Sauerrahm.
ขนม
Nein, nix Kanon.
ขนม
Marillenkrapfen.
Marillenkrapfen
Genau.
ขนมเอาไว้นู่น
Für mich.
มีนม นมเปรี้ยว วิตามินนะพี่น้อง
Ja, genau.
อ่ะ เก็บมิดคือฉลาก
Eine, jetzt.
ยาเยสนมจืด
So, Speichel.
นมจืด นมคุณตา ยังเป็นเด็กอยู่ฟันน้ำนมไม่ขึ้น ต้องดื่มนมทุกวัน
Oh.
กล้วยของยายปา อันนี้อะไรอะโป๊ตดูเอาเปิ้ลเอ็กซ์นะคือเนี่ย
Ja,
พี่น้อง ขาหมู พี่น้อง ขาหมู
Was anderes zu.
3 ยูโรกว่าเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นไทยแลนด์ wie viel บาท
Keine Ahnung.
100 กว่าบาทไหม
Hm?
คุณเด็ดเนี่ย
Keine Ahnung, wie viel das jetzt in Thailand kostet.
ไตร ไตร Euro 9 und 98 บาท
4 Euro, 100, 160.
ประมาณ 160 บาทพี่น้องขาหมูแพงบ่ค่ะ เนี่ยประมาณ 160 บาทนะคะเออ พอๆกันพี่น้อง อันนี้ก็หมู เป็นหมูสับ หมูสับปนกับเนื้อวัวค่ะพี่น้อง เนื้อวัวแล้วก็หมูสับนะคะ เออ เนื้อวัวบด หมูสับบดนะคะเขาเมืองนี้ไม่รู้ยายปาก็งงนะคะเมืองนี้เขาไม่รู้เป็นไรนะคะเขาจะบดเนื้อบดหมูอะไรก็ช่าง จะต้องมีส่วนผสมกันอย่างละครึ่งนะคะหมูครึ่งนึงเนื้อวัวครึ่งนึงยายปางงเหมือนกันนะบ้านเรานี่เนื้อวัวก็คือเนื้อวัวนะเนื้อหมูก็คือเนื้อหมูเนาะเขาจะบดใครบดมัน แต่ต่างประเทศอ่ะเขาจะเอาผสมกันดิพี่น้องเออยายปางงดิวันนี้จะผัดกะเพรานะคะไข่ดาวนะพี่น้องทำกินส่งตายายหมดแล้วพี่น้องแค่นี้แหละ ตังค์ไม่ค่อยมีอย่าไปซื้อเยอะ เติมน้ำมันอีกนะ เติมน้ำมันก็ตั้ง 30 ยูโรแล้วพี่น้อง นะ กินนมก่อน ซื้อนมมาแล้วต้องกินนะ คุณตาบอกก่อนกินเธอต้องเขย่าก่อนนะ เขย่าเขย่าเขย่าพี่น้อง อากาศมันเย็นมากนี่พี่น้องฝนมันตก แต่เย็นเยือกเลยพรุ่งนี้นี่หิมะตกนะคะคุณตาบอกตกเยอะเลยนะแต่ตอนเนี้ยมันตกไหมมันก็ตกอะตกบนเขาพี่น้อง ฝนก็ตกนะคะไปเยี่ยมแม่มาค่ะพี่น้อง แม่ก็ทรุดนะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะจากมาอยู่ที่บ้านพักคนชรา ตอนนี้กลับไปอยู่โรงพยาบาลอีกแล้วพี่น้อง พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ จะหลับอย่างเดียว มันเป็นวิตามินพี่น้องบำรุงร่างกายนะ